สวัสดีค่ะทุกคน มันจะมีเสียงพัดลมเข้าหน่อยนะคะ เราจะปิดพัดลมก่อน วันนี้นะคะก็มาเจอกับช่อง มายมิ้น and the Gang นะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น Roblox กันไปเลย นี่นะคะ ด่านแรกชิวๆด่านที่สองค่ะ เราจะเล่นแบบไม่จบด่านนะคะ ไม่รู้ว่าถ้ามันมีด่านแบบน้อยๆนะคะ เราก็จะเล่นแบบไม่จบด่านเนาะ เพราะว่าเราอัดได้แค่ประมาณ 2-3 นาทีเนาะ เป็นลำโพงกันนะ โอ้ตายอีกแล้ว ทุกคนมินตายกัน ทุกคนคือเยอะมากตายอะ เพิ่งเล่นนะคะก็เลยไม่ค่อยอารมณ์ตอยหน่อย มินพูดแล้วของมินก็ไม่รู้นะคะ มินก็ชอบติดนิสัยแบบนี้นะ อย่าว่ากันเด้อ ถ้าติดนิสัยพูดแบบไหนเด้อ เกือบได้อยู่แล้วเชียวลองแบบรัวๆ เพิ่งเล่นด่านนี้ครั้งแรก แต่เล่นด่านอื่นก็หลายครั้งอยู่นะคะ โอเค อันนี้ห้ามเหยียบสีอะไรอะเหยียบสีฟ้าเหรอ ห้ามเหยียบสีแดงนะคะ แล้วก็ห้ามเหยียบสีฟ้าที่อยู่ขอบสีแดงด้วยนะคะ ไม่งั้นเราจะตายนะคะ อันนี้ชิวๆมั้ง อุ้ย ทุกคนคือเรากระโดดแล้วนะ คือมันบั๊กเหรอ เกมมันบั๊กแน่นอน มาด่านนี้แล้วค่ะ โอ้โห เกือบตกเลยเมื่อกี้ อันนี้เป็นลูกบอลนะคะ มีทั้งสีขาวทั้งสีแดงเลย อันนี้ห้ามถูกสีอะไรอะห้ามถูกสีน้ำเงิน อันนี้ก็น่าจะถูกได้ทั้งหมดนะคะ สีเขียวก็ถูกได้นะคะ อุ๊ย ไอ้ถ้าเรากระโดดตอนตายนะคะ มันก็จะมีเสียงบุ๊บนะคะ ถ้าทุกคนฟังดีๆอันนี้จะเป็นด่านนะเขาเรียกชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะเดี๋ยวเราจะเขียนด่านไว้ให้ด้วย ด่านไหนที่มินเล่นเก่งสุดก็บอกมาด้วยนะคะ นับด่านให้ด้วย แต่ถ้าขี้เกียจนับก็ไม่เป็นอะไรค่ะ อันนี้คือถูกได้หมดไหมอ๋ออันนี้ถูกได้หมดค่ะ คือไม่ต้องระวังอะไรเลยนะคะ นี่มินจะทำอะไรให้ดู นี่ค่ะทุกคน แบบไม่ต้องยุ่งยากนะคะ เนี่ย มันจะมีเสียงบ๊อกนะคะ แม้แต่เราไม่ได้กระโดดมันก็จะมีเสียง ว้าวนะทุกคน มีเสียงแบบป๊อกป๊อกป๊อก มินได้รับมาฟรีนะคะ ชุดพิซซ่านี้ โอ้เรา save แล้วค่ะไม่เป็นไร ขึ้นไปขึ้นไป โอ้ my god ทุกคน นี่นะคะ เราก็ต้องมา save ที่ตรงนี้ ไปทางไหนเอ่ยเป็นหรือเปล่าคะ อ้าวได้ค่ะ โอเค นี่ก็น่าจะได้ หรือว่ามันได้ทั้งทุกทางเลยอะ มินไม่ลองนะคะ เผื่อมันจะตายนะ เดี๋ยวจะเสียเวลาการเล่นของเรา มินมาถึงด่านไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวจบตานี้เราก็จะออกกันเนาะ โอ้ทุกคนมิ้นเล่นไม่ค่อยเก่งนะ ถ้าตาครั้งนี้คือก็ลาทุกคนเลย โอเคค่ะ ไม่ตายนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย